มาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมตื่นตั้งแต่ตี 1นะครับ แต่ผมนอนตั้งแต่ประมาณ 3 ทุ่มครับ เพราะงั้นผมนอนประมาณ 4 ชั่วโมงนะฮะ ผมสะดุ้งตื่นตอนตี 1แล้วจากนั้นก็นอนหลับ ไม่ได้นอนหลับนอนเล่นไปเรื่อยๆ หวังจะให้ข่มตาหลับเพื่อมาตื่นตี 4นั่นก็คือตอนนี้นะฮะ แต่ว่าไม่หลับ ผมหิว ผมก็เลยออกไปหาอะไรกิน แม่ผมก็ได้มียำนะครับ ผมยำหมูยอไว้ให้นะครับ ก็อร่อยมากครับยำหมูยอแม่ต่อยครับ อร่อยจริงๆ กินตอนตี 2แต่บังเอิญว่า ตั้งแต่ตี 2มาจนถึงตี 4ตอนนี้ก็ยังไม่หลับครับท่านผู้ชม นอนเล่นนอนไปเรื่อยๆ 1 ชั่วโมงนะ มันก็ไม่หลับนะ แล้วก็คือมันตื่นไปแล้วแหละ และจากนั้นก็เล่นมือถือต่อตั้งแต่ตี 3ไปถึงตี 4ตอนนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะหลับดีไหมเนาะหรือว่าเราจะลุกไปหาอะไรทำดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็เลยจนมาตี 4ตอนเนี้ยเราต้องลุกละอันนี้ต้องเป็นการสู้กับตัวเองแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่านเพราะเมื่อวานผมก็ไปออกกำลังกายมานะ ก็ทำคลิปเอาละครับ เดี๋ยวก็จะไปออกกำลังกายละก็ถ้าไงก็มาออกกำลังกายไปด้วยกันนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อวานได้ลงคลิปไปครับ แฟนคลับก็ได้มาบอกนะฮะว่า ต้องเรียกว่าท่านผู้ชมก่อนนะครับ ยังไม่ใช่แฟนคลับ ได้มาบอกว่าให้เพิ่มแสงไฟหน่อย ผมก็จัดไปครับ บันรถทีวีเอาใจคนดูครับโย่ผมได้ซื้อดัมเบลมาใหม่ครับ มาดูดัมเบลอันนี้กันครับ หัวผมน่าจะไม่เลยเฟรมนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปออกกำลังกายแขนนะครับ เมื่อวานผมลุกนั่งด้วยค้อนถอถือและถอ วันนี้ผมจะยกดัมเบลด้วยแหลกหลังคานะครับ สวยไหมครับ สนใจสั่งได้นะ ไปยกก่อนละ ผมลืมบอกวันที่ครับ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ 20 ธันวาคม 2564 ครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ซึ่งถ้าสงสัยว่าทำไมผมใส่ชุดเดิม ผมไม่ได้อาบน้ำนะครับ บอกตรงๆเลย โอเค 15 นาทีแล้ว โอ้โห วางตรงเป๊ะเลยอะ จัดมุมกล้องตรงเป๊ะเลยมั้งเนี่ย ก็ได้เนาะ ตรงเป๊ะเลยอะ ดูเส้นขอบรั้ว วางอันนี้ก็วางตรงเป๊ะเลยอะ โอ้โห ก็จริงมันเบี้ยวนะ แต่ว่ามันพอดีกับตัวกล้องนี่ โอเคครับท่านผู้ชมก็น่าจะประมาณ 15 นาทีเนาะ ที่ออกกำลังกาย พอก่อน เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาออกไม่ได้ออกเป็น 4-5 ปีแล้ว ก็ ตัวนี้เป็นแหลกหลังคานะครับที่ผมซื้อมา จาก พี่ใน Facebook นะครับ ซึ่งครูบุตรได้มีการแนะนำมานะครับ ครูบุตรเขาก็เล่นเกี่ยวกับรถคลาสสิก ถ้าใครที่สนใจรถคลาสสิกก็ติดต่อผมได้ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไปติดต่อครูบุตรให้นะครับ นะ อันนี้ก็เป็นแหลกหลังคานะฮะผมสั่งเป็นสีขาว ก็เนื้องานดีเลยนะ เส้นเล็กๆนะผมยกมือเดียวอ่ะมันก็รับน้ำหนักได้ทั้งโครงเลย แล้วเดี๋ยวผมจะเอาติดในรถคันเล็กผมนะครับ นี่มันจะสวยมากๆนะ เดี๋ยวต้องถามแฟนก่อนนะครับว่าถ้าจะขอรีวิว ในการติดอันเนี้ยในรถคันเล็กจะได้ไหม เพราะรถคันเล็กเนี่ย ให้แฟนใช้นะครับ ก็รถเก่าๆครับไม่มีอะไรมากเนาะ รถมันยุบไปแล้วครับรถมิล่าครับรู้จักกระเป๋า ไดฮัตสุครับมันยุบไปนานแล้วเป็น20 ปีแต่ว่าคนรุ่นเก่ามันยังเล่นกันอยู่นะแล้วมันยังมี อู่ที่สามารถซ่อมได้แล้วก็สืบทอดกันมา มีพ่อค้า ที่นำเข้าอะไรญี่ปุ่น โดยตรงอยู่หลายเจ้านะฮะแล้วก็คือเล่นกันในกลุ่มนะ กลุ่มใหญ่พอสมควรนะครับได้ออก มีพี่ ชื่อพี่ชัดนะครับ พี่ชัดก็ได้เป็นคนที่แบบว่า เรียกว่าตัวท็อปๆเลยแนวมิล่าไดฮัตสุแล้วนี่นะครับ เพราะว่าพี่เอ็มรถซิ่งไทยแลนด์ก็ได้มีการไปรีวิวนะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะตามไปดูผมจะใส่ลิงก์ในรายละเอียดนะครับ นี่อันนี้ก็เป็น rack หลังคานะครับ ของพี่ธดารัตน์ ธาราดานะครับผม ลดให้ผมด้วย โอ้โห ขอบคุณมากครับ น่าจะเห็นใจผมนะ จริงๆ ก็ช่วยลดช่วยแล้วก็ว่ามีอะไรก็เชื่อเกื้อกูลกันนี้ ผมก็เลย อยากตอบแทนพี่เขาด้วยการทำคลิปรีวิวแล้วกันนะทำคลิปรีวิวแบบเนี้ย ขออภัยเสียงรถด้วยนะครับ พอดีเริ่มใกล้เช้าละ แล้วก็ เดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตแฟนให้ได้นะครับ ในการรีวิวแหลกหลังคาติดรถ คลาสสิกนิดๆแต่ว่ามันเก่าแล้วนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะ นี่ ก็เรียบร้อยแล้ว ออกกำลังกายตอนเช้า ออกวันละนิดจิตแจ่มใสครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวแล้วท่านผู้ชมก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ วันนี้กระผมบันรถจากช่อง YouTube บันทีวีลาไปก่อนสวัสดีครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับลืมไปครับ ก่อนจากกันก็ขอขอบคุณ คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ช่วยบอกกล่าวแล้วก็แนะนำให้กับบันรถคนนี้นะฮะถ้าหากว่ามีอะไรที่อยากจะให้ บันรถปรับปรุง หรือว่าพัฒนาตัวเองในส่วนไหนบอกกันมาได้นะ อย่างเช่นเรื่องของให้เพิ่มแสงไฟนะครับ ก็ได้มียูทูบเบอร์หรือว่าคุณผู้ติดตามท่านหนึ่งนะครับ ได้บอกบันรถว่าให้บันรถไปเพิ่มแสงไฟเนี่ยบันรถก็ได้ทำแล้วนะครับ แต่ตอนนี้บันรถเพิ่งไปปิดไฟแล้วเพราะบันรถกลัวเปลืองไฟครับ คือเมื่อกี้จะปิดแล้วนะฮะเอาแล้วครับก็ขอบคุณมากนะ ก็เลยมาถ่ายอีกว่าขอบคุณทุกท่านที่ เข้ามาติเตียนแล้วก็บอกให้พัฒนาอะไรตรงไหนนะคราวหน้าอยากบอกให้บันรถทำอะไรก็บอกได้นะครับ คอมเมนต์กันได้เลยไปแล้วครับ แถมอีกหน่อยครับ อันนี้แมวส้มนะครับ มันตื่นมาทานข้าวฉากพอดีครับนี่ นี่ นี่ อยากเล่นด้วย แมวส้ม แมวส้ม แมวส้มแมวส้ม นี่แมวส้ม มีงานวิจัยออกมานะครับว่าการจับ สัตว์หรือว่าจับแมวที่ มีขนอะไรแบบนี้จะทำให้เราผ่อนคลายนะครับ โดยเฉพาะคนที่ไปทำงานมาเหนื่อยๆแล้วมาได้จับอะไรอย่างนี้นะ จะนุ่มมันจะผ่อนคลายนะครับโอเคครับลาไปพร้อมกับน้องส้มแล้วกันนะ